วันนี้เราอยู่ที่งาน demo จังหวัดสุรินทร์
เดี๋ยวเราจะเริ่ม demo ตั้งแต่นะชุดแปดคูณแปดนะครับผมแต่ก่อนที่จะเป็น
เลื่อนมา หลังจาก demo เสร็จนะครับ
demo แปดคูณแปดเราจะทำการให้ช่างแม็กนะครับ
มาชม ตู้
เริ่มก่อนนะครับผม
แต่ละสูตรกันนะครับ
ช่างแม็กเอ็มซี
เสื้อกับหมดยังครับหกเกือบแล้วเลย จากสี่ร้อยตัว
ตอนนี้เราให้เราให้โอกาสพี่น้องเรานะครับ
โอ้ขายดีขายดี
ซื้อเสื้อก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มงาน ซื้อเสื้อเสร็จแล้วก็เอาเสื้อมาลงมาเขียนคูปองตรงนี้ครับเขียนชื่อที่อยู่ไม่ใช่ที่อยู่ครับแค่ชื่อกับนามสกุลก็พอท่านที่ได้รับรางวัลต้องอยู่ในงานครับตอนเราประกาศต้องมารับให้ทัน
อาป่าโชคป่าโชค
ครับผม
เอ่อโลโก้ที่แขวนคอนี่เดินแจกพี่ๆหรือว่า
ให้
มาเอาเองครับ
ให้เราเดินเก่งกันให้ให้ให้ใครก็ได้ที่ว่าเอาเฉพาะทีมงานเครื่องเสียงคนละ คนละตัวนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เลยพอดีมาเจอพูดพูด
ครับ
อ๋ออยู่นี่ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับผมก็สามารถนะครับเดิน ช้อปปิ้งนะครับผมเดินซื้อเดินหาเดินดูสินค้านะครับถ่ายรูปกับท่านที่เป็น เอฟ ซี นะครับผมชอบท่านไหนแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ นะครับโอกาสที่เขาจะเดินทางมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ละปีนะครับ โอ้พูดเพื่อกระโดดถ่ายปั๊บเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ หลายค่ายหลายแบรนด์นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยวันนี้มารวมตัวกันนะครับมีแต่แบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับเราในนามผู้จัดนะครับทุกคนกรรมการคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
เมื่อกี้น้องมาขอลองเสียงสักนิดหนึ่งนะฮะอนุญาตให้เพราะว่าตู้มันกลับเฟสนะครับ ท่านใดที่อยากจะ test test นิดๆน้อยๆนะฮะก็บอกได้นะครับขออารมณ์อร่วยได้นะครับ วันนี้ก็จะมีทั้ง วอยเล่มนะครับผม <laughs> นะครับหลายๆอย่างที่เพี้ยนๆไปก็ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่า ตกไม่ไม่โทรก็เก็บๆให้ด้วยครับ
ขออนุญาตขอก่อนครับ
ครับผม
นะครับสำหรับแบรนด์ไหนค่ายไหนที่ต้องการจะบริจาคของสนับสนุนมานะครับก็เรียนเชิญได้นะครับตรงนี้ครับเราจะเอาของรางวัลแจกให้กับพี่น้องเราที่มารับชมในงานแล้วก็ซื้อเสื้อนะครับมารับชมไม่ได้นะครับไม่ได้มีสิทธิ์ลุ้นต้องซื้อเสื้อก่อน นะครับ เผื่อมีท่านใดต้องการโปรโมทสินค้านะครับเอามาบริจาคได้นะครับ เราจะเอาของรางวัลนะครับกับ เราจะเริ่ม demo กันเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เรากระชับเวลาตอนนี้บ่าย บ่ายโมงครึ่งนะครับ เราจะเริ่มช่างแม็ก เอ็ม ซี พร้อมไหมครับผมจะให้เปิดก่อนเลย พร้อมไหมครับ พี่น้องครับเรา ย้อนมาที่นี่ก่อนครับ
แม้ว่าเธอ
ช่างแม็ก เอ็มซี
จะไม่เชื่อใจหน้าตาร้ายๆอย่างฉัน แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ แม้เส้นทาง ของเราต่าง แม้ว่าคน
เรนะครับ
ที่มองเข้ามา
เจ้าของเครื่องเสียงทางด้านแปดคูณแปดนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ หยุดใช้เสียงก่อนเราจะเริ่ม demo รอบสองแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปที่แปดคูณแปดเรามาฟังของช่างแม็ก เอ็ม ซี ครับจากปักธงชัยโคราชครับ
อะไร ทันอยู่ มาทันอยู่
จะพอดีแกมีธุระนะครับติดธุระก็เลยให้แก
ทันทัน ทันอยู่โซนอ่ะไปเปิดตัวนู้นด้วย
เปิดเป็นคนแรกเลยนะครับรอบสอง ชื่อ อ่านะครับอยากฟังของแรงมานี่เลย
โอ้โห
เดินไปเดินมาถือว่าออกกำลังกาย
โอ้ไม่ไม่คิดจะไปช่วยเราเลย
ใช่ครับห้านาทีพร้อม present เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดนะครับเราต้อง ทำเวลานิดหนึ่งครับกระชับเวลานิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวให้ช่างแม็กพูดคุยหน่อยครับ
ครับสวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับรอบ อ่าวันนี้ติดธุระนะครับวันนี้ต้องไป demo ที่โคราชต่อนะครับพรุ่งนี้เลยต้องไปเตรียมงานนะครับ ก็ นำเสนอมาเลยครับตู้รายเล่นะครับงานแรกนะครับวันนี้จะเป็น รุ่น เอ็ม เก้าหนึ่งสาม นะครับแล้วก็เบสยี่สิบสี่นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าสินค้าตัวใหม่มันจะเป็นไงบ้างนะครับ
ทางด้านแปดคูณแปดงดใช้เสียงก่อนนะครับ ถ้าได้ยินเสียงแล้วก็ขอความร่วมมือครับหยุดใช้เสียง